เอ้าว่ามันมันต้นใหญ่เนาะ ตอนนั้นมามันเต็มเลยแม่นบ่แม่จ้อยนี่ ต้นที่ต้นนี้บ่ที่ว่าหมากมันหลาย
จ้ะ
โอ้แต่ก่อนนี่คือสิเต็มหย่อยยำยางเนี่ยเนาะ เก็บไปหมดแล้วใช่ไหมเนี่ย
เก็บไปหมดแล้ว
อืม
โอ้แก้วน้ำมันก็บ่ได้นั่นอะเอาไว้นี่ละ
โอ้แม่จ้อยถือเลขเลยมา ทำบุญให้ตาแหกได้มันนี่เพิ่น ต้นว่ามันต้นใหญ่มันต้นน้อยๆนึงเนาะ แต่ว่าหมากคือสิหลายคักว่าแม่จ้อยนี่ห้อยเก็บไปนี่
หลายคนเด้อ
เดี๋ยว น่าจะเป็นพันธุ์เดียวกันได้แต่ เอาแต่ใบมันก็ได้พี่เล่เอาพิกัดเอาใบ แต่ว่าหนูอยากได้ ซื้อที่อยู่เจ้าของสวนไหมเจ้าของต้นไหม
ที่อยู่ติ
แม่นต้นมื้อนี้เป็นหมากบ่แม่จ้อยนี่
เดี๋ยวค่อยถามเอาก็ได้ดอกเดี๋ยวไปถามให้
อืม เออเดี๋ยวส่งให้ส่งให้ฉันทางอันเมสเสจก็ได้เนาะ
จ้าเดี๋ยวส่งเมสเสจให้
เออ
ต้นต้นนี่ มันจะเป็นหมากอยู่นี่นะกลุ่มนี่กับนี่ทางตะวันออกนี่
รบบานเขา ต้นทั้งต้นทั้งนี้แมันบ่แม่จ้อยที่มันเป็น
นี่
ต้นนี้เนาะ
สี่ต้นห้าต้นหกเจ็ดฝั่งนี้อีกแล้วก็รอบไปนู่นก็มีอยู่แต่ว่ามันไม่เป็นมันไม่มีลูกเฉยๆมีมีนี่ที่ที่เป็นหมากกับฝั่งนี่แหละโอ้
อืม เออฟังทางนี้เนาะ
นี่เจะของมาทายเอาต้นนั้นเอาหมากมันเอา แล้วท่านเก็บได้เนี่ย
ต้นนี้คือที่เก็บไปหลายแล้วเนาะ
แม่นเก็บไปหมดแล้วเก็บไป นั่นแล้ว
อืม
ได้ประมาณ
แต่จักกิโล
ประมาณน่าจะไม่ต่ำกว่าห้าโล
อ๋อต้น
เพราะว่ารอบแรกได้ไปประมาณสองโลรอบสองก็คือเกือบสี่โล
โอ้หลายอยู่เด้อล่ะเนาะ
จ้า
ห้าโลโลหนึ่งก็เป็นร้อยกว่าเม็ดน่ะ
จ้า เอ่อโลนึงจะประมาณร้อยยี่สิบเอ้ยร้อยยี่สิบเมตร
ร้อย ร้อย อืม
ถ้าถ้าขนาดนี้ได้นี่
ต้นบ่ใหญ่แต่ว่าให้หมากหลายอยู่เนาะ
เออให้หมากหลายหมากตั้งแต่นี่ตั้งเงาขึ้นไปเลย
อืม เราได้เก็บยอดกินจักเที่ยบ่ฮึจั่งใด
เก็บเก็บกินอยู่แต่ว่าเราบอกว่าปีนี้มันบ่ค่อยเป็นยอดพะนะว่า
อ๋อแต่แสดงว่าเราบ่มีการอันนี้เราปล่อยธรรมชาติเลยเนาะนี่เนาะ
โอ้มันแดงหลายด้วยวันนี้มันสิ ออกไปแล้ว <laughs> ไป
อยู่กับกกกระเดามา
เก็บเอาตัวอย่าง
เอ้า อันนี้แต่ก่อนเราไม่เคยเจอนะพี่เล ที่อยู่กับต้นสะเดานี่ ถ้าเก้าเห็นอยู่กับกับต้นอันอื่น
ปกติคือมันเขาก็สิอยู่น้ำข้นนั่นสิอยู่ได้
ฉันว่าอันนี้นี่มันสิอยู่ได้น้ำโพนนี่เนาะแม่จ้อย
อยู่ได้น้ำข้นเพราะว่า
ปาดหมากคือสิดกคักเดี๋ยว
เขาเจ้าจงไว้อัน เพิ่นบ่กินในมันนะเพิ่นบ่กินหน่วยมัน
เจ้าของสวนบ่อยู่
ตอนมามือนั้นมันมีดอกอยู่เด้แต่ว่าดอกมันสีนั่นแล้วล่ะ
เดี๋ยวเก็บหมาก
เป็นผักหวานพื้นบ้านที่ ที่นั่นเลยล่ะมันเป็นพันธุ์ใบกลมได้นี่ไม่ใช่ใบใบเดียว
ใบกลมใช่ไหม
จ้าผักหวานใบกลม
อืมโอ้ลูกน่าจะดกมาก
มันจะมีพวกใบเลี้ยวๆอีกแบบนึง
แต่ว่ามันหมดแล้วตอนเนี้ย เก็บหมดแล้ว
พันธุ์ใบกลมพันธุ์พื้นบ้านของทางนี่ล่ะ